ค่ะ วันนี้นะคะจะพามารับชมบรรยากาศรับน้องของแผนก
ไอที
ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไปสัมภาษณ์น้องๆกันค่ะ ไป
อะไรคะ
ชื่อส้มค่ะ
วันนี้คิดว่าจะหาพี่รหัสเจอไหมคะ
น่าจะเจอค่ะ
คิดว่าเป็นใครแบบเดาไว้หรือยัง
อ่าน่าจะเป็นตามที่คิดไว้ค่ะ
ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ็มครับผม
วันนี้คิดว่าจะหาพี่รหัสเจอเจอไหมคะ
ผมคิดว่าผมหาเจอแน่นอน
รู้หรือยังคะว่าเป็นใคร
คิดว่าผมรู้นะ ผมคิดว่าผมรู้
คิดว่าเราจะโดนหรือพี่รหัสจะโดน
น่าจะโดนทั้งคู่ ผมว่าโดนทั้งคู่
โอเค ขอบคุณค่ะ ไปสัมภาษณ์น้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์พี่กันบ้างนะคะอะไรคะ
ชื่ออะไรไม่รู้ครับ
คิดว่าน้องจะหาพี่เจอไหมคะ
ไม่รู้ครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าน้องคือใครเหมือนกันครับ ใช่ครับ
วันนี้คิดว่าพี่จะโดนหรือน้องจะโดน
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
อ่า ไปดูคนต่อไป อ่า น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโยค่ะ
ชื่อสแตมค่ะ วันนี้คิดว่าจะหาพี่รหัสเจอไหมคะ
น่าจะเจอค่ะ
เจอแล้วค่ะ วิคิดว่าพี่วันนี้พี่รหัสโดนหรือน้องเป็นคนโดนคะ
พี่ต้องโดนสิ
พี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปรอชมตอนสุดท้ายกันนะคะ ว่าใครจะโดน พี่ชื่ออะไรคะ
อครับ
คิดว่าวันนี้พี่จะเจอหรือน้องจะเจอคะ
ไม่รู้ดิ อ้าวก็จริงอ่ะ
แล้วคิดว่าใครจะเป็นคนโดน
กูนี่แหละ
ค่ะเราสัมภาษณ์น้องๆพี่ๆเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปรับชมตอนต่อไปนะคะว่ากิจกรรมเราจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
เราอะไรมั่ง
หากเธอลองมองไปยังฟ้าแสนไกล และคิดถึงใครหนึ่งคนคุ้นเคยกี่หมื่นพันคำที่ไม่ทันเอื้อนเอ่ย แต่เธอยังคง เก็บมันไว้ข้างใน ใจ
จะกี่คราวที่ความรักพันผ่านพอมองเห็นมันก็ไม่ทันคว้าไขว่ และอีกกี่คราวที่เราเฝ้า ลบลืมมันเพื่อหวังสักวันรักจะมาพบใหม่ หมดชีวิตใช้ไปเพื่อหวังและรอ จนบางทีท้อและท้อใจ ว่ามันคงไม่มีรักจริงให้เราเจอ ถ้ามีจริงมันคงอยู่แสนไกล รักอยู่ที่ไหน จะไปหากว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร กว่าจะพบและได้เห็น ว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ที่ใดหรือมันอาจผ่านเลยไป โดยที่ไม่รู้ตัว
หากรักเหมือนแสงส่องทางให้เรา
ก็อาจเป็นเหมือนเงาในมุมของใคร อาจดูมองมองอาจดูว่าสวยงามก็คือนิยามที่ต่างคนคิดไป แต่จะดีหรือร้ายก็ไม่สำคัญ ถ้ารักนั้นทิ้งอะไรไว้
แล้วมันจะเป็นรอยยิ้มหรือกี่หยดน้ำตา
ก็ได้ทำให้รู้ว่ารักเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหน จะไปหากว่าที่จะได้มันมาต้องเสียอะไร กว่าจะพบและได้เห็นว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ไม่ไกลและมันอาจผ่านเลยไปโดยที่ไม่รู้ตัว จะต้องเสียอะไร รักอยู่ที่ไหน จะไปหากว่าที่จะได้มัน มาต้องเสียอะไร กว่าจะพบ และได้เห็นว่าที่จริงแล้วคือเราเองที่มองข้ามไป รักอยู่ที่ใดหรือมันอ่านผ่านเลยไป โดยที่ไม่รู้ตัว
วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปรับชมบรรยากาศรับน้องข้างในกันค่ะ ไปกันเลย โอเค สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราสัมภาษณ์เด็กๆ สัมภาษณ์พี่ๆไปแล้วนะคะแล้วต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์กันค่ะว่ารู้สึกยังไง
อะไรนะ
อาจารย์รู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมนี้คะ
ดีครับ ให้เห็นเด็กๆสนุกครูก็ดีใจครับ
อาจารย์คิดว่าพี่จะเละมากกว่าหรือน้องจะเละมากกว่าคะ
โดยปกติแล้วส่วนใหญ่อะ รับน้องอะพี่เละทุกปี ไอ้น้องอะเป็นส่วนเสริมอะพี่มันเล่นกันเองส่วนมากอะครูเห็นอะสองสามปีผ่านมานะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพี่จะเละหรือน้องจะเละ
เรื่องราว ในวันนั้น ความฝันของเธอและฉัน ไม่คิด จะผูกพัน แค่มีกันไปอย่างนั้น เมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ไม่ได้ร่างกายมีเพียงแค่ฉันและเธอ และในวันที่มันเปิดยอมรับเรื่องราวให้ได้สุดท้ายว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ ฉันและเธอ ลองค้น อีกที สิ่งที่มีเหลืออยู่ไหม อาจจะสาย อาจจะหาย คงไม่สายเกินไปใช่ไหม เมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ไม่ได้ร่างกายมีเพียงแต่ฉันและเธอ และในวันที่มันเปิดยอมรับเรื่องราวให้ได้สุดท้ายว่าเรามีกันเสมอ เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักและเรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ ฉันรักเธอ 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 เมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักแต่เรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญเมื่อก่อนเราไม่คิดจะรักแต่เรายังไม่เข้าใจว่าอะไรที่ยังให้ความผูกพัน เติบโตเราได้เรียนรู้ในวันที่สายเกินไปว่าอะไรมันคือใจความสำคัญ
ทั้งทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนว่างเปล่า ทั้งทั้งที่เรา อ่อนแอเสียจนอยากยืนแทบไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้าๆอย่างเดิมอีกกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เบลอ ถึงเกลียดแต่เราก็ยังต้องเจอและจะเป็นเช่นนี้เสมอ ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร ทั้งทั้งที่เรา ไม่เคยคิดร้ายใครก่อน ถึงแม้อย่างนั้น ก็โดนสิจนเกือบยืนแทบไม่ไหว ถึงโกรธที่เป็นอย่างนี้อยู่ได้กี่ครั้งกับเรื่องบ้ อย่างเดิมอีกกี่ครั้งที่เจอกับคนที่เบลอ ถึงเกลียดแต่เราก็ยังต้องเจอและจะเป็นเช่นนี้เสมอ แต่หากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนพวกเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร ถ้าหากว่ามากไป ให้ทิ้งไป อย่าไปสนใจคำของคนที่ทำให้เรานั้นต้องมาเจ็บแล้วไง ไม่สนใจ อย่าไปเสียเวลาไม่ต้องมาทนเพราะเราไม่ควรจะแบกรับไว้ สร้างใคร
ปล่อยมี Hello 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 there Hello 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 there ใครไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไป ใครจะว่าไงช่างเธอ เธอไม่ต้องแค่คนอื่นมากมายแค่ทำทุกวันตามใจก็แล้วกัน Baby ลองตะโกนออกไปจะมัวเก็บไว้ทำไม ปล่อยมันออกไปอะไรข้างในมันไม่ที่เธอคิด โลกของเธอมันควรต้องเป็นของเธอใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันควรต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น Hello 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 there Hello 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 there เธอไม่ต้องแค่คนอื่นมากมายทำตามหัวใจดีกว่า เธอไม่ต้องอายและไม่ต้องสนใครแค่ทำแล้วเธอพอใจกันแล้วกัน ลองตะโกนออกไปจะมัวเก็บไว้ทำไม ปล่อยมันออกไปอะไรข้างในมันไม่ที่เธอคิด โลกของเธอมันคงต้องเป็นของเธอใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันคงต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่า นั้น ไปจะมัวเก็บไว้ทำไม ปล่อยมันออกไปอะไรข้างในมันไม่ที่เธอคิด โลกของเธอมันคงต้องเป็นของเธอใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันคงต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น Hello Hello โลกของเธอมันคงต้องเป็นของเธอใครไม่ยอมรับเธอช่างเขา โลกของเรามันคงต้องเป็นของเราแค่ทำทุกวันให้ดีเท่านั้น Hello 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 there. Hello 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 there. Hello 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 there. Hello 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 there.
อยากจะมีคำพูดสักคำที่แทนความจริงจากใจที่มี อยากจะสื่อความหมายดีๆที่พอจะทำให้เธอได้เข้าใจ คำบางคำที่ดีสักคำหนึ่ง คำบางคำที่จะซึ้งกินใจ ที่จะพอจะใช้แทนใจ จากฉัน แทนสัญญา แทนสายใย ในหัวใจ ที่นิรันดร์ ก็คือความจริงใจที่คงมั่น ที่ตัวฉันนั้นมี ให้เธอ มีหัวใจ และสายตา แทนสัญญา ว่ารักเธอ และจะมีเพียงพอมาให้เธอ ผู้เดียว
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องกันนะคะ ว่าวันนี้มีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
เลอะค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่าสนุกแล้วพี่รหัสใช่ที่คิดไว้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่นะคะ พี่รหัสกับน้องหัดใครเล็กกว่ากัน
น้องค่ะ
อ่าขอถามความรู้สึกวันนี้หน่อยว่าเป็นไงบ้าง
เละมากครับ
เละมากสนุกไหมคะ
สนุกครับ
แล้วเจอพี่รหัสไหม
เจอครับ
เจอกี่คนคะ
เจอหนึ่งคนครับ
อ่าโดนสับขาหลอก สัมภาษณ์น้องแล้วสัมภาษณ์พี่บ้าง พี่รู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ดีครับ สุดยอด
สนุกไหมคะ น้องรหัสหาพี่เจอไหมคะ
เจอครับผม
อ่ะและระหว่างพี่กับน้องใครเละกว่ากันคะ
พี่ครับ
วันนี้นะคะจะพาไปชมบรรยากาศรับน้องสาขาไอเดียวเอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่
One minute later.
ดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปชมบรรยากาศเอาใหม่ขอขอใหม่ขอใหม่ เอานับยัง
สองหนึ่ง
วันนี้นะคะจะพาเข้าไปรับชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ
Watch me, watch me party on you, yeah. You can watch me pull up on your body like it's summer. Take my clothes off in the water, splash around and get you blessed by holy water. I don't know what you were waiting for, you know that I've been waiting for you. I only do this party for you. If you saw my tears, would you touch me? Kiss me on the mouth, say you love me. Leave a message, tell me you're sorry. Hit me right back, hit me right back. Why you treating me like someone that you never loved? I only do this party for you. Only do this party for you, for you, for you. I was hoping you would come through. I was hoping you would come through. It's true, it's true.